สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะครูดาวจะมาตอบคำถามน้องๆค่ะคำถามนี้เลยมีน้องๆถามว่าโจทย์ข้อนี้มีวิธีการคิดยังไงค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะใช้ความรู้เรื่องเส้นขนานแล้วก็มุมแย้งค่ะ เส้นขนานนะคะหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็มีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดนะคะ ก็จะเกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันนะคะ มุมแย้งให้น้องๆนึกถึงตัว n กับตัว z นั่นเองค่ะ โอเคไหมเรามาดูวิธีการแก้โจทย์กันค่ะ
A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A E D เป็นรูปสามเหลี่ยม มุม C F D มีขนาดเท่าไหร่นะคะ มุม C F D เขาต้องการหามุมนี้ เขาบอกว่า A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน หมายความว่าด้าน A D นะคะกับด้าน B C ตรงนี้ต้องขนานกัน เพราะเขามีสัญลักษณ์นี้มาให้นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกัน ถ้าเกิดขนานกันนะคะ แล้วมีเส้นตรงเส้นหนึ่งตัด คือเส้นนี้ อ่า เส้นนี้ขนานกันถูกปะเส้นสีฟ้ากับสีฟ้าขนานกัน มีเส้นสีเขียวตัด จะเกิดมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันค่ะ มุมแย้งก็คือเส้นสีเหลืองตรงนี้เอ่ย เป็นตัว N เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เป็นตัว N แสดงว่ามุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน เก้าสิบเจ็ด องศา แสดงว่ามุมนี้ก็คือ เก้าสิบเจ็ด องศาเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นมุม C F D มีขนาด เก้าสิบเจ็ด องศาค่ะ